สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันในหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับกับงานแก้ไขปัญหาระบบเครื่องยนต์นะคันนี้ CRV Gen 3 นะปี 2010 นะครับคันนี้มีปัญหาเครื่องยนต์ สะดุดสั่นนะครับ ใช้ 2 ระบบนะคันนี้มีทั้งแก๊สและน้ำมันนะฮะ ตอนนี้น้ำมันแพงคนก็เริ่มหันมาใช้แก๊สนะฮะ พอใช้แก๊สเยอะๆเครื่องมันร้อนอากาศ ในห้องเครื่องมันสูงนะครับก็ทำให้เครื่องยนต์มันเสื่อมสภาพนะครับ คันนี้เป็นปัญหานะ เครื่องยนต์สั่นนะ ไล่ตั้งแต่คอยจุดระเบิดหัวเทียนนะครับ เช็คก่อนนะปั๊มติ๊กดูแรงดันนะ สรุป ลองให้ FC ไปจูนแก๊สนะครับเหมือนเดิมนะครับอาการน้ำมันก็สั่นนะ ไม่หายนะคันนี้เลยบอก FC นะทำการเปิดฝาสูบเลยนะคันนี้ บางทีมันรั่วนิดเดียวนะ ไปดูนะฝาสูบฝานี้ อาการเป็นแบบไหน พังขนาดไหนนะครับเบื้องต้นนะครับน้ำนะ ให้ดูแล้วให้ดูใช้น้ำ เอาน้ำเติมเข้าไปตรง นี้ฝั่งอะไรฝั่งไอดี นะ
ไอเสีย
ไหน ฝั่งไอเสีย นะ ฝั่งไอเสียเนาะ เห็นน้ำไหม หยดออกมา อันนี้สูบอะไร
ที่หนึ่ง
สูบที่หนึ่ง เห็นน้ำหยดไหมครับ แมว แมว อันนี้ใช้แค่น้ำนะ ยังหยดขนาดนี้นะครับ
สูบสองนี่ ไหนโก้ไป
<laughs> มันรั่วทุกไอ้เนี่ยพูดง่ายๆเลย รั่วทุกสูบอ่ะ โอ้ยเห็นไหม อันนี้จบแน่นอน100%นะคันนี้ เราจะจัดการทั้งซีลวาล์วปอกวาล์วไกด์วาล์วอะไรทำใหม่หมดนะครับ เพื่อลดปัญหาจะได้เลือกมาอีกรอบนึงนะครับ เรื่องราคาค่อยว่ากันแต่งานจบ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องปัญหาแบบนี้ต้องทำให้ 100% นะถ้าเป็นปัญหามาอีกเข้าเนื้อเรานะเอาให้จบนะครับ การเป็นช่างนะครับ ต้องทำให้จบนะฮะ วาล์วไม่ดีเปลี่ยนนะครับผมเคสนี้นะ คันนี้มีเพิ่มเติมนะครับคือรางโซ่ กับโซ่เป็นปัญหานะดูรางโซ่ เป็นรอยกินลึกนะครับ รอยกินลึกไม่พอแกะออกมานะดูรางโซ่ แตกนะครับ โซ่ต้องเปลี่ยนนะ ดันโซ่ รางโซ่ โซ่เพิ่มเติมนะครับซีลโอลิง ฝาครอบตัวนี้ชอบรั่วนะ เปลี่ยนทุกครั้งนะครับ
เป็นคนหน้ามันรั่วแล้ว
ใช่ซีลคอหน้าก็รั่วนะเห็นคราบน้ำมันไหมเยิ้มออกมานะครับ
นี่รั่วเลย
ชัดเจนนะครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ คันนี้ อาการน้ำเริ่มมาแล้วนะเห็นไหม ปล่อยไว้อีกนิดนึง อีกหน่อยน้ำดันน้ำเดือดแน่น้ำหายไม่รู้สาเหตุนะประเก็นเริ่มแลบนะครับ ประเก็นเริ่มแลบแล้วนะครับโชคดีโชคดีโชคดีที่มาก่อนนะครับ ก็พวกท่อน้ำนะ ผมบอกเลยผมจัดใหม่หมดนะท่อน้ำบวมหมดเลยนะท่อน้ำแก๊สนี่ยิ่งหนักเลยนะครับแบบเคสนี้นะ CRV Gen 3 นะมาดูนะครับ สำหรับฝาสูบ ใน CRV คันนี้นะ ใส่หน้าเก็บความเรียบร้อยนิดนึงนะแล้วก็วาล์ว IDA เสียนี่เปลี่ยนทุกตัวนะครับผมที่เป็นปัญหานะฮะเปลี่ยนทุกตัวนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะประเก็นฝาสูบ จัดแท้นะครับผม ใส่ standard ได้อยู่นะ คันนี้เครื่อง 2.4 นะครับ อะไรค่อนข้าง จะหายากนะ ก็ต้องเบิกหมดทุกอย่างเลยนะแม้แต่วาล์วชุด IDA เสียเนี่ยสั่งเบิกนะเนี่ย ชุดวาล์วเนี่ยสั่งเบิกใหม่เลยนะ ก็ ที่มันรั่วออก ตรงเนี้ยก็คือเกิดจากบ่าวาล์วมันสึกนะครับ เนี่ยบ่าวาล์วตรงเนี้ยนะเห็นไหม มันสึกนะครับ มันไม่เรียบมันเกิดรอยรั่วนะ ประมาณนั้นนะ มันเกิดรอยรั่วอากาศรั่วได้เครื่องกำลังอัดไม่ดีนะเหมือนกำลังอัดมันรั่วออกก็ประมาณนั้นนะเครื่องเลยสั่นสะดุดนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจัดการให้ครับจบแน่นอนนะฮะ ตรงเสื้อสูบนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ จะวางประเก็นฝาสูบนะครับ ทาด้วยชะแลกนะนี่อู่ของเราส่วนมากจะใช้ชะแลกในการทานะครับ เชื่อว่านะเชื่อว่า เวลาอัดขันเข้าไปแล้ว ชะแลกนะ จะเหนียวกว่านะ เป็นความเชื่อนะของร้านนะฮะ ทนกว่าด้วยนะครับ ต่อไปนะเราจะให้ทีมงานเรานะครับ ยกฝาสูบลงนะส่วนประเก็น ทาเรียบร้อยแล้วนะทาเล็ก ทาให้ทั่วนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานเรายกลงไปนะครับ
ฝั่งนู้น เอาดิฝั่งนู้น
ดู ส่วนด้านล่าง
ดูตัว
ดูตำแหน่งให้ ประกบฝาสูบไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่น็อตนะ อัดด้วยด้ามบอร์ดนะครับ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็อัดครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับผม ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะอัดเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ขันเพิ่มอีก เท่าไหร่ตัวนี้120เนาะ ดึงเลยนะ ตัวนี้ประเก็นเหล็กนะครับ ดึงถ้าเราดึงต่อเนื่องนะน็อตมันจะยืดได้นะต้องระวัง ทำไมเราต้องทิ้งระยะเวลานะคือ ให้น็อตมันเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยอัดอีกทีนึงนะ อย่างนี้ชัดเจนกว่านะครับ บางคนบอกว่าทำไมอัดฝาสูบแล้วมันยืดน็อตมันถอน ก็มันเกิดจากความร้อนนะครับผม เกิดจากความร้อนเราขันต่อเนื่องนี่แน่นอนเลยนะครับ ยืดแน่ครับ ชัดเจนครับ นะประกบฝาลงไปแล้วนะวาล์วตั้งเสร็จเรียบร้อยนะ วาล์วเราตั้งที่8 กับ 10นะครับผม8 กับ 10กับเคสนี้ แล้วก็ รางโซ่นะฮะรางโซ่เปลี่ยนใหม่นะครับ รางโซ่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับ โซ่ตั้งเสร็จเรียบร้อย mark ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ รางโซ่ตัวเดิมก็อยู่ตรงนี้นะครับ หาของยากมากกว่าจะได้โอ้โหนานเลยนะ นี่รางโซ่ mark นะ รางโซ่ mark นะฮะ เรียบร้อยหมดไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรกระเด็นเข้าไปครับ ปึ๊บ ทีนี้ ก็จะเก็บความเรียบร้อยนะรอบเครื่องยนต์นะครับให้เสร็จ ท่อน้ำนี่เปลี่ยนหลายจุดเลยนะครับคันนี้ นะท่อน้ำแข็งหมดอายุนะแล้วก็ท่อแก๊สแข็ง หมดอายุนะฮะ เปลี่ยนท่อน้ำท่อแก๊สเปลี่ยนใหม่นะครับ มาดูกันต่อกับ Honda CRV คันนี้นะเครื่อง 2.4 นะครับ นี่นะประกอบเข้าไปแล้วนะ น้ำมันเครื่องเติมยัง เติมนะ น้ำ
เติมแล้ว
เติมแล้วนะ นี่ว่าน้ำก็อยู่ตรงนี้นะ <laughs> ต่อไปเอาลอง โอ้ยติดง่ายเหลือเกิน ชึ่งเลยนะครับ เห็นไหม โอ้โหนี่ติดขึ้นมานิ่งกิ๊บเลยนะครับ
วางก่อนแป๊บนึง
ตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ พอน้ำมันขึ้นเครื่องยนต์ก็จะเงียบลงอีกนิดนึงนะครับ โอ้นิ่งเลยนะคันนี้ ปัญหาแรกๆที่มาคือคันนี้เดินสะดุดสั่นนะแล้วก็ เวลาตัดเป็นระบบแก๊ส คันนี้เขาจะดับเองนะเพราะเครื่องยนต์มันสั่นมากนะ ไฟไหม้แล้วครับไฟไหม้ควันขึ้นไฟไหม้ครับ อย่าตกใจครับอย่าตกใจนะครับ ร้อนเจอเย็นย่อมเป็นควันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราจะรันทิ้งไว้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก่อนนะหลังจากนั้นก็จะเช็ครอยรั่วนะ ดูพวกท่อน้ำที่เราประกอบไปนะว่าดีหรือไม่นะ ถ้าไม่ดีหรือมีรั่วซึมก็แก้ไขกันไปนะครับ มีไหมเดี๋ยวไปดูด้านหน้าไปดูด้านหน้าด้านหน้าซุ้มล้อซ้ายนะครับเอาประกอบเข้าไปแล้ว
ไม่รั่วหรอกเอามา
ไม่รั่วนะไม่รั่วนะ
เถอะส่องไฟเข้าไป
นี่ฝาหน้าก็เปิดออกมานะแต่โอ้โดนบังไปแล้วนะ โดนบังโดนเบิง ไม่เป็นไร เดี๋ยว สตาร์ท run ทิ้งไปก่อนนะครับ1 ชั่วโมงหลังจากนั้นมาดูกันนะ run ทิ้งไว้นี่ไม่ใช่ว่าเดินหนีไปนะครับผม สังเกตด้วยนะ อุณหภูมิน้ำนะ ระวังให้ดีนะครับ ต้องดูเรื่องพัดลมนะพัดลมระบายความร้อนตัวนี้ด้วยนะ เดี๋ยวฮีทมาเป็นเรื่องเลยนะครับ ระวังด้วยนะ เดี๋ยวไล่ระบบน้ำด้วยนะครับคันนี้ เสร็จแล้ว ออกไปวิ่งทดสอบทดลองกันนะครับผม ผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับทดสอบเรื่องความร้อนนะผ่านไปแล้วนะ น้ำยาหม้อน้ำเติมไปแล้วนะแล้วก็ ไล่น้ำหม้อน้ำเสร็จเรียบร้อยนะ รอยรั่วจุดต่างๆไม่มีแล้วนะ ทีนี้ก็เหลืออย่างเดียวนะออกวิ่งทดสอบอีกทีนึงนะครับ ก่อนส่งงานนะต้องทดสอบทุกคันนะไม่งั้นเกิดอุบัติเหตุมานะไม่ได้นะครับผม อย่าให้เขาว่าเราได้นะทดสอบให้มันจบนะ โอเคเดี๋ยวออกไปวิ่งด้วยกันทดสอบด้วยกันครับคันนี้นะ อันนี้ใช้2ระบบนะครับทั้งแก๊สและน้ำมันนะ ถ้าน้ำมันเดินไม่นิ่งแก๊สก็จะไม่นิ่งตามนะครับ ตอนนี้น้ำมันนิ่งกริบนะ เรื่องแก๊สเข้าว่ากันอีกทีนึงนะครับขอทดสอบระบบน้ำมันก่อนนะครับผม เอา มาดูด้านในนะครับมาดูด้านใน ดับเครื่องนะเปิดออนนะ ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะ แบตเตอรี่โชว์น้ำมันเครื่องโชว์นะสำคัญที่สุดคือ3ตัวนี้นะ ปิด ชึ่งนะครับ คันนี้แบตเตอรี่จอดนานเริ่มอ่อนครับ ให้ชัวร์เปลี่ยนแบต1ลูกนะครับ เดี๋ยวถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังออกมาแล้วนะครับแม่ ปั๊บ เดี๋ยวไปลองกันนะครับผม โอ้โอ้โอ้ นิ่มนิ่มนิ่มนะ เครื่องยนต์เกียร์เปลี่ยน smooth เลยนะครับ นิ่มกริบเลยคันนี้นะ คันนี้นะเคยแก้ไขไปก่อนหน้านี้แล้วนะคือมีออกซิเจนเซนเซอร์1ตัวนะแล้วก็ หัวเทียน1ชุดนะ แต่อาการก็ น้อยลงนะแต่ประเด็น เราแจ้ง FC ไปบอกว่าให้นำรถเข้ามาตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า คันนี้น่าจะเกี่ยวกับ เครื่องกำลังอัดเครื่องยนต์ ดีไม่พอ เลยทำให้เครื่องยนต์มันสั่นนะครับ กับเคสนี้ ที่เราทำไปก็จะมี1นะ ชุดรางโซ่เลยถอดออกมาเนี่ย รางเป็นร่องเลยแล้วก็ แตกด้วยนะเสี่ยงที่จะ มีการเสียงดังนะเราเลยแนะนำให้ FC เปลี่ยนไปซะนะแล้วก็2หลักๆเลยพวก ฝาสูบซีลวาล์วนะแล้วก็ วาล์ว ID เสียเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ วาล์ว ID เสียเปลี่ยนใหม่หมดนะครับแล้วก็ ประเก็นฝาสูบก็ต้องรอเบิก <laughs> รอเบิกร้านทั่วไปไม่มีนะประเก็น เทียบ เราก็ไม่กล้าใส่นะกลัวเป็นปัญหากลับมานะจะไม่จบเอานะ เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องความร้อนน้ำดันอย่างเงี้ย ยากนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ของเทียบไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ ประเด็นคือกลัวงานไม่จบนะกลัวงานย้อนนะครับ อะไรแท้ก็มันชัดเจนอยู่แล้วเนาะไม่ต้องพูดเยอะครับ กับเคสนี้จบงานแล้วนะ ปัญหาที่เจอก็คือวาล์วรั่วนะครับคันนี้เครื่องยนต์สั่น ผม test โดยใช้น้ำนะปกตินี่ใช้น้ำมันจะแค่ซึมๆออกมานะ ก็ถือว่ารั่วแล้วนะแต่นี่มันไหลหยดติ๋งติ๋งเลยนะชัดเจนนะครับกับเคสนี้นะ ครับ กับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับที่สำคัญก็คือ กระดิ่งนะกดเพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.